สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในคลาสออนไลน์เนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณครูได้สอนสมบัติของ det ไปทั้งหมด หก ข้อแล้ว เดี๋ยวเรามาทวนกันว่าสมบัติของ det มีอะไรบ้างนะคะ หก ข้อนั้น ข้อแรกเลยนะ เขาบอกว่า det A ธรรมดานะคะ เท่ากับ det A transpose จะเป็น A ธรรมดา หรือจะเป็น A transpose ก็แล้วแต่ det ของเขาจะเท่ากันนะคะ เช่น det ของเมทริกซ์หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไปเท่ากับ det ของเมทริกซ์ที่ transpose เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็น det ที่เป็น A ตรงนี้จะเป็น det ที่เป็น A transpose นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสมบัติข้อที่สองนะ ข้อที่สองเป็นยังไงนะคะ det ของเมทริกซ์ A คูณ B นะคะ เราสามารถหาได้จาก det ของเมทริกซ์ A แล้วก็นำมาคูณกันกับ det ของเมทริกซ์ B ได้ อันนี้ครูพูดไปเร็วๆนะคะ เพราะว่าสอนไปแล้ว ต่อไปนะคะ เราเชื่อมโยงถึงยกกำลังได้นะคะ เนื่องจากคูณใช้ได้ ยกกำลังก็ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้น det A กำลังสองไม่ใช่สิ ต้องเป็นกำลัง n เนาะ det A กำลัง n มันก็คือ det ของ A ทั้งหมดนี้กำลัง n นะคะ หา det ก่อนแล้วค่อยยกกำลัง n ทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ det ของ A inverse นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆสูตรเลขยกกำลังเลยนะ เราสามารถเชื่อมโยงได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ singular matrix นะคะ หรือเมทริกซ์เอกฐาน เดี๋ยวคุณครูขอพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ เขียนเป็นไทยนะคะ เมทริกซ์เอกฐาน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันคือ singular นะคะ singular matrix เมทริกซ์นี้คือเมทริกซ์ที่มี det เท่ากับศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์นั่นเอง โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเมทริกซ์ที่มี det ไม่เท่ากับศูนย์นะ มันเรียกว่าเมทริกซ์อะไร มันเรียกว่า non singular matrix นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเป็นพูดเป็นไทย มันก็คือเมทริกซ์ไม่เอกฐาน นะอันนี้ก็ขอย่อไปนะ ก็คือ เมทริกซ์ไม่เอกฐานนะคะ ก็แค่แยกให้ออกระหว่างเอกฐาน กับไม่เอกฐานนั่นเอง นะคะ เอกฐานคือเดตเป็นศูนย์ไม่เอกฐานคือเดตไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ข้อที่หกนะคะ สมบัตินี้ขอทำเป็นภาพแล้วกัน ถ้า มีแถวใดแถวหนึ่งหรือว่าหลักใดหลักหนึ่งเป็นศูนย์ทั้งหมดนะ เช่น ไปเจอแบบศูนย์รวดแบบนี้นะ แล้วก็มาเจอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นักเรียนสังเกตนะคะว่า ตรงนี้มันเป็นศูนย์รวดเลยทั้งแถว เท่ากับศูนย์ค่ะ เดตเป็นศูนย์หรืออาจจะเป็นศูนย์รวดทั้งหลักก็ได้นะคะ นี่จะเป็นสมบัติหกข้อที่เราเรียนมาแล้วใช่ไหม คราวนี้ มาดูสมบัติข้อที่เจ็ดนะคะ สมบัติข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าอย่างไร อันนี้สมบัติเก้าแหละ เดี๋ยวอนุญาตกลับมาก่อนนะ สมบัติข้อที่เจ็ดอยู่ไหนเนี่ย อ่าอยู่นี่ จงหา ไม่ใช่ ไม่ใช่จงหา บอกสมบัติก่อนเดี๋ยวค่อยหา ถ้า A มีสองแถวหรือสองหลักใดๆเหมือนกันแล้ว det A เป็นศูนย์นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เช่น นักเรียนเห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยสองหลักเหมือนกันเลย ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง เดตก็เป็นศูนย์นะคะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะ คูณลงได้สอง คูณขึ้นได้สอง สองลบสองได้ศูนย์ ดังนั้นเดตเป็นศูนย์ อ่ะ มาดูข้อ เจ็ดจุดสอง นะคะ ลองสังเกตซิว่า สองแถวหรือสองหลักใดที่เหมือนกัน โอ้โห เห็นชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหม หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ และก็หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ นะคะ ตามทฤษฎีสมบัติของมันนะคะ เราก็จะตอบได้ว่า det ของ B เป็นศูนย์เองนะ อันนี้ง่ายมาก ถ้ามีสองหลักซ้ำกัน หรือว่าสองแถวซ้ำกัน ให้ตอบ det เป็นศูนย์ได้เลยนะคะ ทีนี้สมบัติข้อที่แปด สมบัติถัดไปนะคะ ถ้าเราเกิดการสลับเมทริกซ์สลับแถวสลับหลักขึ้นมานะคะ det ของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเนาะ เปลี่ยนแปลงโดยการติดลบไปหนึ่งครั้งต่อการสลับหนึ่งครั้งนะคะ เช่นหมายความว่ายังไงนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ det ของ A ซึ่งเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้ใช่ไหม แล้ว B คือเมทริกซ์นี้ สังเกตว่า B เปลี่ยนแปลงจาก A ยังไงนะคะ ต้องเรียนดูออกไหม อ่า เดี๋ยวครูขอดูนิดนึงนะคะ มันเกิดการสลับตำแหน่งดังนี้นะคะ ให้ทุกคนดูที่หลักนี้ อ่ะ สีฟ้า กับสีเหลืองนะ อ่ะ สีฟ้าตอนแรกมันเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งใช่ไหม แต่มันกลายเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ กลายเป็นสีเหลืองแทน ส่วนสีเหลืองที่เคยเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มันกลายเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง ซึ่งมันเกิดจากการสลับกันระหว่างหลักหนึ่ง กับหลักสามใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นการสลับหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น det ของมันที่เกิดขึ้น เราไม่ต้องไปหาใหม่ มันคือติดลบของ det อันนี้นั่นเอง โอเคไหมคะ สลับหนึ่งครั้งติดลบหนึ่งรอบเนาะ เขียนไว้นะจะได้ไม่ลืม สลับหนึ่งครั้ง ติดลบหนึ่งรอบ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้จะพูดให้มันเข้าใจเป็นภาษาคนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาเดทของข้อนี้กันก่อนนะคะ เป็นตัวอย่าง ขั้นแรกก็ให้เราต่อหลักเข้ามาสองหลักนะคะ แล้วก็คูณลง ศูนย์ อันนี้เป็นลบสอง เดี๋ยวครูหาเดท A ก่อน คูณลงได้ศูนย์ ตรงนี้ได้ลบสอง ตรงนี้ได้ลบสองนะคะ คูณขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นลบหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งอีก แล้วก็ศูนย์นะคะ เราจะได้เดทของข้อนี้ออกมาเป็นลบหก พอได้เสร็จนะ เราไม่ต้องไปหาเลยแบบไม่ต้องไปต่อหลักอะไรมากมาย เราแค่รู้ว่าเฮ้ยมันสลับกันหนึ่งครั้ง ซึ่งก็คือใส่เครื่องหมายลบให้เดทตรงนี้ครั้งหนึ่ง จากลบหกก็จะกลายเป็นหกทันที ทำให้เราได้ว่าเดทของ B ที่เกิดจากการสลับ A หนึ่งครั้งนั้นตอบลบของลบหก ซึ่งคำตอบก็จะเป็นหก โดยที่ไม่ต้องไปนั่งหาแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ พอเข้าใจนะ เราเปิดเป็นหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้สลับครั้งเดียวสลับหลายรอบอ่ะถ้าเกิดการสลับหลายรอบเนี่ย มันจะเกิดเครื่องหมายที่เป็นบวกเป็นลบสลับกันนะคะ เช่น ถ้าเราสลับแค่รอบเดียวเนาะ ตรงเนี้ย k เป็นหนึ่ง ถ้า k ตรงนี้เป็นหนึ่ง เดทใหม่ที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการคูณลบหนึ่งเข้าไป แต่ถ้าอาจารย์ขาหนูสมัคร เอ้ยไม่ใช่สมัคร สลับสองรอบอ่ะ มันก็กลายเป็น k เป็นสองใช่ไหม สลับสองรอบก็เหมือนกับว่าเราไปติดลบให้เขาอีกรอบนึง รอบแรกติดลบแล้วใช่ไหม พอรอบสองติดลบอีก มันก็กลายเป็นว่า อ้าว ลบลบเป็นบวก เหมือนกับเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เลยกลายเป็นสูตรว่าสลับแล้วสลับอีกกลายเป็นแบบนี้เนาะ สลับไปหนึ่งครั้งก็ติดลบหนึ่ง สลับไปสองครั้งก็กลายเป็นบวกหนึ่ง สลับไปสามครั้งก็เป็นลบหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ซึ่งสูตรข้อแปดข้อเก้ามันจะเป็นคล้ายๆกันนะคะ มาดูตัวอย่างเลยเนาะ อ่ะ อย่างเช่นคุณครูกำหนดว่า det A เป็นสอง จงหาค่า determinant ของเมทริกซ์ต่อไปนี้ นักเรียนดูที่ det A เป็นหลักนะคะว่าเขาเกิดการสลับอะไรบ้าง เขาบอกว่าหลักที่หนึ่งสลับกับหลัก <laughs> สลับหลักหนึ่งสลับกับหลักสามนะคะ ขออภัยนะเมื่อกี้แวบนิดนึง หลักหนึ่งสลับกับหลักสามก็คือ เอ่อ เราสลับแบบนี้ก่อน หนึ่งมาเขียนสาม สามไปเขียนหนึ่งมันจะเป็น C F I ก่อน แล้วก็เหลือ A D G ใช่ไหม หนึ่งกับสามสลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน B E H เนี่ยอยู่ที่เดิม จากนั้นนะคะ สลับหลักต่อเสร็จ อ้าว สลับอีกรอบนึงก็คือเอา B E H เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ อ่า สลับอีกนะ ปึ๊บ อ่ะฉันขอให้คุณนี้มาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอา B E H ไปตรงนี้ เกิดการสลับทั้งหมดสองรอบ ทำให้เจอลบหนึ่งกำลังสอง เดตก็จะเป็นเหมือนกับไม่ติดลบอะค่ะ ได้เท่าเดิมคือสองเลย ถ้าอย่าง เก้าจุดสอง นะคะ เมื่อกี้เราสลับไปสองรอบแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่า E B H D A G F C I อันนี้เกิดจากการสลับอะไรบ้าง อ่า เราอาจจะบอกว่า โอเค เมทริกเนี้ย มันมาเมทริกนี้ได้ยังไงใช่ไหม D A G มีไหมอ่ะ แสดงว่าแถวนี้จะต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เราอาจจะสลับแถวนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ถามว่าสลับกับแถวไหนก็แถวบนนี่แหละ เพราะว่าอันนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ ครูก็จะลองสลับหนึ่งครั้งนะคะ สลับหนึ่งครั้งเอานี้ออก เอานี้ออก สลับมานี่ แล้วก็เอาอันนี้มาตรงนี้ อ่า สลับมานะ เหมือนหรือยัง ยังไม่เหมือน ทดไว้ เมื่อกี้สลับไปหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่ะ ต่อไป เรามาดูต่อว่าทำยังไงให้มันเหมือน เก้าจุดสอง เมื่อกี้สลับไปหนึ่งแล้วนะ โอเค F ต้องไปอยู่ข้างหลัง E ต้องไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหม สลับหลักค่ะทีเนี้ย อ่า น้องออกก่อนหนึ่งครั้ง น้องคนนี้มาค่ะ ปึ๊บ เมื่อกี้เราดำเนินการสลับไปสองแล้วใช่ไหม ปึ๊บ เหมือนหรือยังลูก E D F เอา B A C เหมือนแล้ว แสดงว่าสลับจากตรงนี้อีกสองครั้ง ก็จะได้เท่าเดิมเลยนะคะ คือ det C ก็เป็นสองเหมือนกัน เพราะว่าสลับเป็นจำนวนคู่ครั้ง โอเคนะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือสมบัติข้อที่เก้า ต่อไปนะคะ เรามาดูสมบัติข้อที่สิบเอ็ดกันนะคะ อีกสองข้อก็ครบแล้ว วันนี้ตั้งใจจะมีสมบัติทั้งหมดหกข้อนะคะ การที่เอา K เข้าไปคูณเมทริกซ์ A ทั้งเมทริกซ์ หมายความว่าคูณทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่คูณเฉพาะแถวใดแถวหนึ่งหรือว่าหลักใดหลักหนึ่งนะคะ และเป็นเมทริกซ์จัตุรัสด้วย ถ้าเราอยากจะหา det A อย่างเดียวโดยที่ไม่เอา K ไปคูณด้วย ดึง K ออกมาข้างนอกจะต้องเป็น K กำลัง n นะคะ เมื่อ n เป็นเมทริกซ์นั่นเอง ไม่ใช่พูดผิด เมื่อ n เป็นมิตินั่นเอง เช่น ถ้าบอกว่า det ห้า เอ เนาะ เขาบอกว่า A มีมิติเป็นอะไรคะ สองคูณสอง อ่า เมทริกซ์ A มีมิติเป็นสองคูณสอง ดังนั้น det ห้า เอ ก็คือ ห้ากำลังสอง det A เลขกำลังสองตรงนี้มาจากไหนมาจากค่า n ที่เป็นมิติของ a นั่นเองนะคะ ดังนั้นห้ากำลังสองก็จะตอบ ยี่สิบห้า det a ตอบ สิบ โจทย์ให้มาเป็น สิบ นะ ก็จะตอบ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ แล้ว det ลบ สี่ b หาไงคะอาจารย์ เราก็เอาลบสี่มาข้างหน้า ก็จะเป็นลบสี่ ถามว่าลบสี่จะต้องยกกำลังด้วยอะไร ก็ต้องไปดูว่า b มีมิติเท่าไหร่นะคะ โจทย์บอกว่า b มีมิติสามคูณสามถูกไหม เราก็ต้องตรงเนี้ยเป็นมิติสามคูณสาม แล้วมันก็จะเป็นลบสี่กำลังสาม det ของ b อ่ะ ลบสี่กำลังสามติดลบแน่นอนนะคะ ลบหกสิบสี่ คูณ det b โอ้ my god คูณเอานะคะลูก อ่ะ ขออนุญาตคูณแป๊บหนึ่งนะคะ เลขมันเยอะนะคะ คูณในใจไม่ได้ กับเก้าร้อยหกสิบเนาะ ต่อไป หนึ่งจุดสาม นะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง det c อ่ะ det c c มีมิติสี่คูณสี่ เพราะฉะนั้นดึงมาเลย เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสี่ คูณกับ det ของ c det ของ c เป็นแปดนะคะ ก็เอ่อหนึ่งส่วนสองกำลังสี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบหก คูณ det c เป็นแปด อ่ะ เอาแปดตัดสิบหก แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก ข้อหนึ่ง สิบเอ็ดจุดสาม ก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่า โอเคไหมคะ คราวนี้ต่อมาเนาะนักเรียน สูตรสุดท้าย อ่ะ ข้อสังเกตก่อนแล้วกัน ลืมพูดถึงข้อสังเกต ข้อสังเกตนะคะ เอ่อ det ของลบ a นะคะ มันก็คือเอาลบหนึ่งออกมาข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหม กำลัง n ถ้าเกิด n เป็นเลขคู่นะคะ มันจะออกมาเป็น det a เลย แต่ถ้า n เป็นเลขคี่ มันจะออกมาเป็นลบหนึ่งของ det a เพราะว่าลบหนึ่งกำลังเลขคี่จะติดลบเนาะ ก็เป็นข้อสังเกตที่ให้เพิ่มเติมนะคะ แต่พวกเราสามารถหาเองได้อยู่แล้ว มาเลยค่ะ มาเป็นโจทย์ข้อสุดท้าย ไม่ใช่สมบัติข้อสุดท้ายนั่นเอง สมบัติข้อสุดท้ายก็คือ ถ้า A เป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยม หรือเมทริกซ์ทะแยงมุม อ่ะ เมทริกซ์สามเหลี่ยมหน้าตาเป็นยังไงเนาะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะไปเจอเลขศูนย์กองอยู่แบบเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมเลย เดี๋ยวครูระบายสีให้ดู อ่า นี่เขาเรียกว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไหม เมทริกซ์สามเหลี่ยมเนาะ หรือไปเจอเมทริกซ์ทะแยงมุม ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเมทริกซ์ทะแยงมุม หมายความว่าเจอทั้งสามเหลี่ยมข้างบน เจอทั้งสามเหลี่ยมข้างล่าง และตรงกลางมีแต่ตัวเลขนะคะ หรือจะเจอแค่สามเหลี่ยมแค่ข้างล่าง ข้างบนไม่เจอก็ได้ เดตสามารถหาได้จากคูณทะแยงลงมาอย่างนี้เลยค่ะ ตืดอย่างนี้เลยเนาะ ซึ่งคำตอบมันก็เป็นลบสามคูณสองคูณลบสองคูณหนึ่งได้สิบสอง หรือตรงนี้นะคะ เดตของมัน det A ของข้อนี้นะคะ หนูก็ตอบได้เลยคือเอาสามคูณสามคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เนาะ อ่ะแถมสมบัติข้อที่ สิบสาม นะคะ det ของเมทริกซ์ I หรือเมทริกซ์เอกลักษณ์เท่ากับ หนึ่ง เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ซึ่งมี หนึ่ง เป็นในแนวเส้นทแยงมุมหลักนะคะ ก็หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง แล้วก็ det ของเมทริกซ์ศูนย์ได้ศูนย์แน่นอน ข้อ สิบสาม สิบสี่ เหมือนกับไม่ต้องจำมากมายนะคะ โอเค วันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ ไปทบทวนด้วยนะ สวัสดีค่ะ